อ่ะผมขอ skip ไปถึง หลังสงครามทุ่งกุรุเกษตรเลยไปถึงเหตุการณ์ที่พระกฤษณะจะตายแล้วคือเราจะจบเรื่องพระกฤษณะตายกันดีกว่า
มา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 
เดี๋ยวเราจะจบกันได้เรื่องนี้เนาะ ก็คือ
อืม
มุมมองที่ผมจะบอกว่าพระกฤษณะเป็นคนก็คือ พระกฤษณะมีการตาย ถ้าพี่สังเกตดีๆชีวิตของพระกฤษณะเนี่ยจะใช้ชีวิตเหมือนเยี่ยงเทพเจ้าคนหนึ่งเลย
ใช่
อืมตั้งแต่เกิดจนถึงเหตุการณ์ต่างๆ แต่มีเหตุการณ์หนึ่งที่แสดงความเป็นคนขึ้นมานั่นคือเหตุการณ์การตายของพระกฤษณะ
ยังไงอะ
อะถ้าเกิดว่า เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องนี้กันแต่ว่าเหตุการณ์การตายของเขาก็ไม่ใช่ว่าแบบโอ้ คุณตายแบบคนธรรมดานะเขาไม่ใช่คนตายแบบคนธรรมดานะครับ
อ๋อแต่ปกติแล้วจะหมายความว่าแกจะบอกว่า เทพองค์อื่นก็ไม่ตายอย่างนั้นเหรอเพราะเจ้าชายสิทธัตถะก็ตายหรือคนอื่นก็ตายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอหรือว่าเป็นนรสิงห์ก็ต้องแต่หมายถึงว่าตายที่ว่าไม่ได้ตายโดยธรรมชาติอะเหรอหมายถึงว่าถูกฆ่าตายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คือ ใช่ถูกต้องถูกฆ่าตาย
แต่พระกฤษณะไม่ได้ถูกฆ่าตาย
เมื่อ พระกฤษณะถูกฆ่าตาย
เหรอ อ้าว
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือกำลังจะเล่าก็คือในตอน
ว่ามา
ที่เขารบในสงครามต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยอาวุธต่างๆเนี่ยบางทีตอนที่รบกันเขาเอาตัวเขาไปบัง แต่อาวุธพวกนั้นไม่ระคายเคืองตัวเขาเลย
อ๋อ อ๋อ
ใช่
ผิวหนังแบบอยู่ยงคงกระพันอะไรเงี้ยเหรอ
ถูกต้องและเขาโดนฆ่าตายได้ยังไงพี่สงสัย
เออนั่นสิแม้แต่สู้กับพระศิวะยังไอ้นี่เลยอะเออยังเปลี่ยนแบบอาวุธกลายเป็นนี่ได้อยู่เลย
อืม
เป็นพวงมาลัย
อะขอเท้าความสักนิดหนึ่งก่อนในช่วงหลังสงครามทุ่งกุรุเกษตรเนี่ยหลังจากที่เขาชนะสงครามในทุ่งกุรุเกษตรแล้วพระกฤษณะชนะสงครามแล้ว ไม่ใช่ว่าจบด้วยความแบบ happy ending กลับบ้านนอนเย่เราชนะสงครามแบบอเวนเจอร์นะมันไม่ใช่แบบนั้นนะ
อืม แต่ แต่ถ้าจำไม่ผิดว่าเขาหมายถึงสงครามอะไรนะอีกรอบสิ
ทุ่งกุรุเกษตรสงครามมหากาพย์มหาภารตะ
อ๋อพระตะเนาะก็คือคุณเกษตรเขาเป็นทำหน้าที่เป็นแค่คนส่งเสบียงหรือว่าเป็นที่ปรึกษาไม่ใช่เหรอ
ใช่ เขาเป็นคนขับรถม้า
แต่เขาได้ออกไปรบกับเขาด้วยไหม
ก็ขับรถม้าให้กษัตริย์สู้กันไง
อ๋อแต่ไม่ได้เป็นไม่ได้ยกอาวุธสู้อะไรกับเขาเหรอ
ไม่ได้จับอาวุธสู้
อ๋อโอเค
อืมแต่ก็มีใกล้เคียงแหละก็คือเรียกจักรมาลอยอยู่บนหัวแหละแต่ก็ไม่ได้จับจักร
อ๋อก็สั่งเอาอีกทีหนึ่งอีกที
ใช่ๆๆอ่าเหตุการณ์ที่บอกว่า นี้ก็คือ พระกฤษณะหลังจากที่รบเสร็จพระกฤษณะโดนสาป
อ้าวใครไปสาบเขาว่า
คือฝั่งที่พระกฤษณะชนะเนี่ยแม่ของพวกฝั่งที่แพ้เนี่ยเขาสาปพระกฤษณะ
อืมอืมอืม
คนคนนี้คนคนนี้เนี่ย ถือว่าเป็นคนที่แม้แต่พระเจ้ายังกลัว พระเจ้ายังเกรง เพราะว่าอะไรเพราะว่าสามีของนางเนี่ยเป็นผู้หญิงนะเป็นแม่นะนะ
อืม
เป็นสามีเนี่ยตาบอดสองข้าง
อ้าว
แล้วนางเนี่ย พอทราบว่าสามีตาบอดแต่แต่งงานกันไปแล้วนะ
เออเออ
นางเอาผ้าพันตาตลอดชีวิตนางเพื่อตาบอดไปพร้อมกับสามี
เชีย
ใจปะล่ะ
โคตรเดือดเลย
เออ
แทนที่ตัวเองจะมีตาแล้วก็ช่วยพยุงเป็นตาอีกข้างหนึ่งให้สามีแล้วก็ช่วยดูแลเขาเปล่าทำให้เป็นภาระทั้งคู่
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นเขากำลังแบบเหมือนประมาณว่า เรา ฉันจะเขาเรียกว่าไงนะทุกข์ไปด้วยกับคุณอะจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกับคุณ
อ๋อ โอเคโอเค
นี่คุณไม่โรแมนติกเลยนะครับคุณอนิรุทธ <chuckles>
ก็แบบว่า <laughs> ก็นะก็มันเหมือนว่าฉันเคยดูซีรีส์แนวประมาณว่าอ๋อไม่เป็นไรนะคุณไม่มีตาก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นตาให้กับคุณเองอะไรประมาณนั้นไงมันจะเป็น feel แบบนั้นไงแต่พอมาเจอ feel แบบนี้จะแบบหา
อ่ะ ผมนึกชื่อออกแล้วชื่อว่านางคานธารี
คานธารี
อ่าเมียท้าวธฤตราชนางคานธารี
อืม มีคำว่าคานซะด้วย
เออนางคนนี้คือเขาบอกว่า คือสาปพระกฤษณะเลยไม่กลัวด้วยรู้ด้วยนะว่าพระกฤษณะเป็นพระเจ้าเนี่ย พระกฤษณะเกรงกลัวนางมากไม่กล้าเจอนาง
อืมอืม
เพราะว่ารู้ว่ายังไงเนี่ยนางคนนี้เวลาสาปแล้วเนี่ยรุนแรงมาก เพราะว่านางทำเพื่ออุทิศทั้งชีวิตเพื่อสามีขนาดเนี้ย ก็คือ
อ๋อ อ่าอ่า
ตาบอดมาพร้อมกับสามีอะ ก็เลยกลัวมากอืม
อืมอืม
ก็ ลูกของนางเนี่ย ถูกกลอุบายพระกฤษณะเนี่ยล้างยก ทุกคนเลยลูกของนางเนี่ยมี101คน
แม่เจ้า
อืม
คนตาบอดมีลูก100คน
100 คนเนี่ยเป็นผู้ ใช่ ลูกผู้ชายเนี่ย100คนโดนฆ่าตายหมดหนึ่งคนสุดท้ายเนี่ยเป็นผู้หญิง
อ่า
ใช่ไม่ได้ร่วมในสงครามผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ร่วมในสงคราม
เออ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 
แต่ลูกชาย101คนโดนคือกลอุบายของพระกฤษณะเนี่ย
จะบอกว่ามีลูกชาย100คนมีลูกสาวคนเดียว
เขานับกัน101คน
ก็หมายถึงว่าไอ้101คน100คนตอนแรกที่ตายไปเพราะเป็นผู้ชายหมดเลย
ใช่
หรือว่าเป็นอาจจะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงค้ากันแหละแต่ก็เป็นผู้หญิงที่ไปสู้รบด้วย
ไม่ เป็นผู้ชาย100คนกับผู้หญิงคนเดียว
เย็ดแมม มีลูกกันได้อย่างไรโอ้โหความเป็นไปได้ทั้งหมดเป็นศูนย์เลย
ไม่ไม่ไม่ในตอนเกิดเนี่ยในตอนคลอดออกมาตอนแรกเนี่ยเดี๋ยว มา step นี้ก่อนว่าตอนที่นางคลอดลูก101คนเนี่ยคือนางประมาณว่าคลอดมาไม่ได้เป็นตัวคนนะครับคลอดครั้งเดียวนะ
<laughs> อ้าว จริงปะเนี่ย
คลอดเป็นก้อนเนื้อจริงเป็นก้อนเนื้อ
เชี่ย
ตอนแรกก้อนเนื้อเนี่ยจะเอาไปทิ้งแล้วด้วยจะไปทิ้งแล้วมีฤาษีมาบอกว่าเฮ้ย เอาผ้าชุบ
ไม่กด
แบ่งตัดแบ่งก้อนเนื้อเนี่ยแล้วเอาผ้าชุบไปใส่หม้อไว้แล้วเดี๋ยวมันจะงอกออกมาเป็นเด็กเอง
เชี่ย
เออประมาณนั้นเลยแล้ว
นี่ มันเหนือชั้นที่กว่าเกิดกับกระบอกไม้ไผ่อีกที่หว่า
<laughs> เผลอๆไอ้กระบอกไม้ไผ่อาจจะเอาเนื้อเรื่องจากตรงนี้ไปเขียน <chuckles> ได้แรงบันดาลใจจากตรงนี้ไปเขียนอาจจะ
อ๋อ มาทำไปนึกถึงดราก้อนบอลที่เป็นปิกโกโลเลยที่แบบว่ามันจะเวลามันจะสืบทอดด้วยการแบบคายไข่ออกมาจากปากอะเออแล้วก็ออกมาเป็นปิกโกโลร่างต่อไปอะ แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือแบบใช้ก้อนเนื้อแทน เย็ดแม่มสุดยอดเลยว่ะ
ใช่ อ่ะ นี่คือพอตอนตัดชิ้นเนื้อออกมาไปแยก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 ออกมาเนี่ยใส่หม้อไว้ปุ๊บออกมาเป็นลูกผู้ชายเนี่ย100คนเขาก็คิดแล้วว่าผู้ชายเนี่ย100ชิ้นเนี่ยไอ้101ชิ้นเนี่ยต้องเป็นผู้ชายหมดแน่เลยแต่คนสุดท้ายดันเกิดเป็นผู้หญิง
อืมอืม อืม เอาว่าผ่าเรามาหนึ่ง
แต่ว่า คือไอ้ลูก100คนที่เป็นผู้ชายเนี่ย ก็ไปรบในสงครามครั้งเนี้ยแล้วก็ตายหมด100คนเลย
เลี้ยงไหวเหรือว่าเฮียลูกร้อยคน กินภาพไม่ออกเลย
กษัตริย์ที่กษัตริย์ด้วยความเป็นกษัตริย์
อ๋อเอาคาทาลีนี่คือเป็นมเหสีเหรอ
เมียกษัตริย์ เป็นมเหสีของกษัตริย์
อ๋อ โอเคเพิ่งรู้ อ่าไม่แปลกใจละแปลว่าไหนไหนก็มีลูกสาวคนเดียวแล้วคงต้องรักมากแน่เลยใช่ไหม
อืม อ่า
รักลูกสาวมาก
ตรงนี้ ไม่ได้บอกว่านางรักลูกสาวหรือลูกชายมากกว่ากันมันไม่ได้มีแบบ
อืมอ๋อ
สตอรี่
อันนี้ใช้แค่เดาเฉยๆไม่มีอะไร แต่ไงก็ต้องโกรธอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ยลูกตายไปร้อยคนใครจะดีใจวะ
อืม
อ่าแล้วไงต่อ
อ่ะไอ้101คนเนี่ย
ก็คือลูกที่เป็นผู้ชายไปรบมาตายแล้วเหลือลูกสาวอยู่คนหนึ่งแล้วไง
ใช่101คนเนี่ย ไอ้ อ่าพอหลังจากไอ้101คนเนี่ยตายคือไม่ได้ตายจากพระกฤษณะฆ่าตายนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะไม่ได้เกิดจากพระกฤษณะฆ่าไอ้พวกนี้ตายนะแต่เป็น
อ่ะแล้วจากอะไร
แผน แผนการที่พระกฤษณะแนะนำเนี่ยทำให้พวกเนี้ยเป็นเหตุให้พวกนี้ตาย
อ๋อ ก็อยู่เบื้องหลังอยู่ดีอะเนาะเออเออ
ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วกัน
อืมอืม
แต่ว่า ก็เลยพระกฤษณะก็เลยถูกนางสาป
อืม
โดนนางสาปเนี่ยให้พระกฤษณะเนี่ยบ้านเมืองล่มสลาย เหมือนที่นางต้องสูญเสียลูกชายทั้ง100คน
อ่า
อืม
มีการสังเวยอะไรไหมในการสาปครั้งนี้แต่ก็คือสังเวยศพนั่นแหละเออสังเวยศพลูกตัวเอง แต่ไม่แบบไม่ได้ทำพิธีกรรมไม่ได้อะไรเป็นพิเศษเนาะ แต่แบบว่ามาเป็นคำสาปไปเลย สาปแช่ง
ใช่เป็นคำสาปแช่งไม่ได้แบบมีพิธีกรรมไม่ได้อะไรเลยก็คือหันมาแล้วก็สาปเลยขอให้บ้านเมืองแกพี่น้องต้อง ฆ่ากันตาย แต่ต้องพูดผิดให้เมืองล่มสลายไป
อ่าเมืองล่มสลายนะเออเออแล้วผลลัพธ์เป็นไงเป็นไงต่อ
อ่ะหลังจากผลลัพธ์พอโดนสาปไปทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านกลับเมืองของตัวเองพระกฤษณะก็กลับบ้านกลับเมืองของตัวเอง
อ่า อ่าใช่สงบสุขแล้ว
ก็ใช้ชีวิตอยู่ไป เรื่อยๆ จนวันหนึ่งคือพระกฤษณะแกก็มีลูกหลานเยอะอยู่พอสมควร
อ่าอ่า
อ่ะก็ลูกหลานมีพระฤาษีสองคนเนี่ยเดินทางมาจะมาแบบประมาณว่ามาเยี่ยมเยียนพระกฤษณะเนี้ยเออเพราะกฤษณะเป็นพระเจ้าใช่ไหมเป็น
อ่าอ่า
พระนารายณ์อวตารก็เดินทางมาเยี่ยมเยียน
อ่าแล้วเป็นฤาษีฤาษีผู้อย่างรู้เกี่ยวกับเรื่องคำสาป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เอาไว้อ่ะ
เออ ก็คือเป็นคนที่สาปเก่งคนนึงเหมือนกันแหละ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือ ไอ้ลูกหลานพระกฤษณะคนเนี้ยก็แบบเฮ้ย เห็นพระฤาษีว่ะอารมณ์แบบประมาณเห็นอาจารย์อะไปแกล้งแซวอาจารย์กันดีกว่าเราไปแกล้งอาจารย์กันดีกว่า
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ก็เลยเอาผ้าเนี่ยคลุมเหมือนผ้าอินเดียคลุมเหมือนผู้หญิงอ่ะ แล้วก็เอากะมังเนี่ยมาใส่ในท้อง เหมือนกระทะกะมังเนี้ยมาใส่ในท้อง
เหมือนตัวเองท้องอยู่อะนะ
แล้วก็มา ทำให้ตัวเองท้องแล้วก็เดินไปหาฤาษีเหมือนไปลองของอ่ะ ว่าฤาษี ลูกในท้องข้าเนี้ยจะออกมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ่า
ฤาษีเห็นว่าแม่งแม่งคือแบบ อะไรเหมือนกระเทยอ่ะแล้วมึงทำท้องโตมาอย่างเงี้ยมึงกวนตีนนี่หว่า
อ่า อ่าอ่า เออเออเออ
เป็นพี่พี่ยังไง
ก็เออเออ
ด่า พระฤาษีก็สาปเลยแม่งเลยว่าฤาษีทำอะไรไม่ได้สาป กูไม่รู้หรอกลูกมึงเป็นใคร
เหี้ย
สงสัยจะเป็นตะบองไว้ผลาญโคตรพ่อโคตรแม่มึงแล้วกันแล้วก็เดินออกไปเลย
อะ ทำไมขี้เฟี้ยจังเลยวะ
เออทีนี้ พอเปิดท้องออกมา มันไม่ได้เป็นกะลาที่มัดอยู่ในท้องหรือว่าเป็นกะมังหรืออะไรที่มัดอยู่ในท้องพี่
เออ
มันคือตะบอง
เออ
มันเกิดเป็นตะบองขึ้นมา กลายเป็นตะบองเลย
เออเออแต่มันก็ไม่น่าจะเป็นอันตรายอะไรหรือเปล่าเพราะว่าแค่กลายเป็นตะบองที่อยู่ในกระมังเฉยๆนี่
ทีนี้เรื่องปัญหาใหญ่แล้วก็คือเข้าไปสู่แบบ ไปคุยกันเลยประชุมกันเลยเฮ้ยเมื่อกี้ไปเล่นแล้วฤาษีสาปมาแล้วแม่งกลายเป็นตะบองจริงตะบองนี้มันจะ
อ้าว
มาทำอะไรตระกูลเราปะเนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่เราปะเนี่ย
อ๋อเพราะเขาแช่งไว้นะโคตรพ่อโคตรแม่เป็นตะบองใช่ไหม
โคตรพ่อโคตรแม่เอามาผลาญกันเอง
เอออ๋อด้วย
ใช่ ก็คือ ไม่รู้มั้งเป็นตะบองมั้งไว้ผลาญโคตรพ่อโคตรแม่มึง
อ๋อ ก็คือเหมือนเป็นตะบองที่เอาไว้ผ่านพวกพ่อแม่ก็คือฆ่าพวกตระกูลพวกมือหมดนั่นแหละอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับว่าผา
ประมาณนั้นใช่ใช่
เขาก็เลยกลัวว่าตะบองที่อยู่ในท้องที่มันโผล่มาเนี่ยจะมาฆ่าพวกเราตายไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ถูก
อ้าวชิบหายเลย
อ่า เรียบร้อย ทำยังไงล่ะอย่างแรกเลย ทุบทิ้งก่อน บด
เออเออ
บดตะบองให้ตะบองมันหายไป
เออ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 น่าจะได้ผลอยู่
อ่าทีนี้เอาไปทิ้งไกลๆบ้านเมืองไป เอาไปทิ้งในแม่น้ำ
เอาบทไม่ได้เหรอ
ฮะ
บทได้ไหม
บดได้ก็ต้องไปทิ้งไกลๆไง
อ๋อพอบทเสร็จพอมันกลายเป็นเศษตะบองปุ๊บก็เอาไปทิ้งไกลๆอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว อ่าอ่าโทษทีโทษที
ใช่ถูกต้อง ทีนี้ ทีนี้เนี่ย ไอตอน คำสาปแรกจำได้ไหมนางคานธารีสาปไว้ให้บ้านเมืองล่มสลายเนี่ย
ใช่ใช่ถูกต้อง
คือพระกฤษณะรู้แล้วว่าบ้านเมืองจะต้องถูกน้ำท่วม ท่วมเมืองไปเลย เพราะว่าด้วยคำสาปของพระนางคานธารีก็เลย
อ่า อืม
เรียกให้เพื่อนรักที่ชื่ออรชุนเนี่ย
อืม
มาเอาหลานของตัวเองเหมือนกับญาติบางส่วนเนี่ยไปอยู่ที่เมืองของอรชุนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนญาติอีกส่วนหนึ่งก็กำลังที่จะแบบคือหนีไปคือย้ายเมืองหนีอ่ะหนีน้ำท่วมอ่ะ
อ่า อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าคำสาปแรก ก็หนีขนทรัพย์สมบัติหนีกันไปหนีกันไปหนีกันไปทีนี้ไป
อืม
เหนื่อยไปพักอยู่ริมแม่น้ำ
อืม
เกิด จำได้ไหมที่เอาตะบองเนี่ยไป โปรยทิ้งในแม่น้ำเนี่ย ไอ้เศษตอนที่ บดตะบองแล้วไปทิ้งแม่น้ำเนี่ยเศษมันตกริมทาง
เชี่ย อ้าว
มันตกริมทางมันงอกขึ้นเหมือนเป็นต้น เป็นเหมือนไม้ไผ่หรือเป็นหนามเป็นอะไรอย่างเงี้ยงอกขึ้นมาเป็นเหมือนเป็นหอกอะขึ้นมาขึ้นมาขึ้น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 เต็มไปหมดเลย
เชี่ย
ทีนี้พวกญาติพี่น้องพระกฤษณะเนี่ยก็ไปนั่งริมแม่น้ำใช่ไหมก็กินก็มีการกินข้าวกินเหล้ากันด้วยวรรณะกษัตริย์อะเนาะกินข้าวกินเหล้ากันกินข้าวกินเหล้ากันทีนี้เมาเริ่มพูดเรื่องความหลังกันแล้วตอนสงครามทุ่งกุรุเกษตรเนี่ยแกไปอยู่ฝั่งนั้นใช่ไหมฉันอยู่ฝั่งนี้ทำไมแกทำแบบนั้นทำไมแกทำแบบนี้ทะเลาะ
อ่า อ้าวชิบหาย
เออพอทะเลาะกันทำยังไง ดึงอาวุธจากริมตลิ่งนั่นแหละมาแทงกันเองตายฆ่ากันเองตายหมดนั่นเลย
ชิบหาย
อืม
ก็คือญาติตายหมดเลย
ใช่พระกฤษณะกับพระพลรามก็หนีเหมือนกันพระพลรามเนี่ยไป ริมฝั่งแม่น้ำ แล้วก็พอเห็นญาติทะเลาะกันเนี่ยก็ไปนั่งสมาธิหลังแม่ริมแม่น้ำแล้วก็เหมือนประมาณว่า มีพญานาคสีขาวเนี่ยออกจากปากลงแม่น้ำไปแล้วก็ตาย
ฮะพลรามก็ตายเหรอ
ใช่ก็คือเหมือนกับแบบ จบภารกิจตัวเองแล้วเนี่ยก็เลยแบบ นั่งสมาธิริมแม่น้ำร่างที่เป็นพญานาคก็ออกจากปากแล้วก็ลงแม่น้ำไปเลย
อ๋อส่วนร่างกายหยาบที่มนุษย์ก็ทิ้งไปเลยก็ถือว่าตายไป
อืม ใช่ก็คือนั่งสมาธิตายริมแม่น้ำนั่นแหละร่างพญานาคก็คือลงแม่น้ำไปพระกฤษณะเห็น
อืม อ๋อ แล้ว พระกฤษณะไม่คิดจะไปห้ามญาติตัวเองเลยแบบเห็นเขาทะเลาะกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยพอพอพออะไรอย่างเงี้ย
ถูกพระกฤษณะไปครับ
อ้าว
เห็นพระพลรามตายเห็นญาติสู้กันหยิบไอ้หอกนั่นขึ้นมา
อืม
เขวี้ยงใส่ญาติตัวเองเลยตุ้มตายยกหมดนั่นเลย
ว้า
ที่เหลือ นั่นน่ะ
What the fuck เพื่ออะไรวะน่ะ
อืม
<laughs> มึงต้องไปห้ามสิไม่ใช่เข้าร่วม
<chuckles> แกจะต้องเกิดมาเพื่อหยุดยั้งไม่ใช่เข้าร่วม
เออ
<chuckles>
ชิบหายก็คือไอ้หอกนั้นน่ะหอกที่มันมาแทงกันนี่คือเกิดมันผุดขึ้นมาเองจากเศษตะบองเหรอ
ใช่ที่ตกริมแม่น้ำนั่นแหละริมทาง
อ๋อแต่มันก็โผล่ไม่โผล่ออกมาเป็นเหล็กเป็นอะไรป้าโผล่มาเป็นไม้ไผ่อะไรเงี้ยเหรอ
เหมือนเป็นเหล็กแหละแต่ว่าเป็นคล้ายๆด้ามเหล็กเป็นไม้ไผ่เป็นหอกอะไรประมาณเนี้ยพี่
อ๋อคือ
เดี๋ยวผมส่งภาพไปให้ดู
อ่าอ่า นั่นแหละ
ใช่ใช่ แล้วพระกฤษณะก็เลยแบบ อารมณ์ประมาณว่าโอ้โห ฉันคือเทพทำลายล้างแล้วตอนนี้ฉันควรจะได้พักผ่อนฉันรับปัญหามาเยอะมากๆแล้ว
อ๋อแล้วก็เลยรำคาญญาติที่ทะเลาะกันก็ไปด้วยกันทั้งหมดเลยละกันอะไรเงี้ยนะ
ทั้ง ใช่ ตัวเองก็ไปนอน เหมือนนอนพักอยู่ที่
อืม
อ่า พุ่มไม้อะนอนพักเอนกายนอนคือเหนื่อยล้าทั้งตัวเองแบบต้องมาหัวเสียกับญาติทะเลาะกันบ้านเมืองล่มสลาย ทุกอย่างแตกประสาทซ่านเซ็นหมดเลยชีวิตมันก็คือแบบมันสูญเสียทุกอย่างแล้วอะพี่
อืมอืม อ๋อเออเนาะจากจะเป็นแบบว่าเป็นเทพเป็นยอดมนุษย์มาก่อนนะนะ
เออพี่ชายก็สละ เออสละกายหยาบไปแล้ว
เออ
ทีนี้ ตัวเองก็นอน พี่จำไอ้เหตุการณ์ตะบองได้ไหมที่เขาเอาไปบดโยนลงในแม่น้ำอะ
เออ ใช่ใช่ไหม
ไอ้เศษตะบองที่มันผุดริมตลิ่งใช่ไหมแต่มันก็มีส่วนใหญ่เนี่ยมันลอยไปในแม่น้ำ
ใช่ ใช่
ปลามันไปกินไอ้เศษตะบองพวกเนี้ย
อ้าว แล้ว
แล้วมัน แล้วพอชาวประมงจับขึ้นมา
ตายไหม เออ
เขาผ่าท้องมาเห็นเหมือนเป็นหัวลูกธนูอยู่ในท้อง คล้ายๆหัวลูกธนูแหลมๆอะ
อ๋อเออเออกินไปก็ตายกินไปก็อันตรายนะ
ก็เลยเอาไป ใช่ก็เลยเอาไปให้นายพราน เพราะว่า <tsk> เหมือนมันเหมือนหัวลูกธนูอะเนาะตัวเองก็ใช้ไม่ได้ก็เอาไปให้นายพราน
เออ อ๋อ
อ่า จังหวะที่พระกฤษณะนอนลงไปเนี่ย อืม ไอ้พรานป่าคนเนี้ยที่ได้ไอ้ธนูหัวธนูเนี้ยมาเห็นรองเท้าพระกฤษณะสองข้างเนี่ยปลายเท้ามันชูขึ้นมาเงี้ยนึกว่าหูกวางกวางแบบหมอบหลบอ่ะ
อืม
ตัวเอง
<laughs>
ก็เลยคิดว่านั่นคือกวางก็เลยเอาธนูยิง สอยกวางให้ร่วง
เออไปปัก
ธนูก็แทงทะลุเท้าพระกฤษณะตาย
ปัก โดนยิงเท้าตายอะนะ
ใช่
กูเหลือจะเชื่อเลย
ประมาณว่าพระกฤษณะเนี่ยจุดตายของพระองค์เนี่ยอยู่ที่เท้า
อ๋อ อ๋ออ๋อเหมือนกับทศกัณฐ์ที่อยู่ตรงสะดือใช่ไหม
ใช่เหมือนกับอีกตัวหนึ่งก็คือจำตัวอะคิลิสได้ไหมที่อยู่ในสงครามกรุงทรอยอ่ะ
อ่าทำไมไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้แต่ทำไม
ที่มัน ที่มันโดนยิงตรงข้อเท้าแล้วก็ตายอ่ะเพราะว่าแม่มันเนี่ยเอามันไปชุบบ่อน้ำระหว่างความเป็นและความตายทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ตายแบบโดนอาวุธอะไรก็ไม่ตายอ่ะ แต่ว่า ไอ้ตรงที่แม่จับข้อเท้าจุ่มน้ำเนี่ย ข้อเท้ามันไม่ได้สัมผัสน้ำไปด้วย
อ๋อ
ก็เลยตายพระกฤษณะก็อารมณ์ประมาณเดียวกันก็คือจุดตายพระองค์ก็อยู่ที่เท้า ไอตอนที่อยู่ในสงครามทุ่งกุรุเกษตรทำไมไม่ตายสักทีหนึ่งก็เพราะที่เอาตัวรับอาวุธแทนอะไรแทนเพราะนั่นไม่ใช่จุดตายพระกฤษณะ
อืม
จุดตายพระกฤษณะอยู่ที่เท้า
อ๋ออย่างนี้นี่เองอืม
ใช่
แล้วปกติแกก็เป็นคนขี่ครุฑอยู่แล้วด้วยใช่ป่ะมันก็ไม่มีโอกาสที่จะแบบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเท้ามากเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ
ถูกต้อง
อืมเพราะว่าถ้าเกิดแบบไปสู้รบด้วยเท้าเปล่าอะไรเงี้ยมีโอกาสโดนตัดแขนตัดขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมใครจะรู้ว่า
แล้วถ้าเกิดโดนตัดขาไปก็อาจจะตาย
ใช่ผมก็ไม่ได้ เออใครจะไปรู้ว่าต้องแทงที่เท้าเนาะ ก็คิดว่าแบบเออต้องแทงหัวใจแทงสมองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
เออใช่ปะ อืม อืม
ไม่มีใครมาคิดว่าต้องแทงที่เท้าทีนี้ ก็ตรงตามคำสาปพอดีเพราะหัวธนูมันเป็นอะไรพี่ เป็นไอเศษตะบอง
ตะบองบดอืมตะบองที่บดมา
ใช่ อยู่เยี่ยงราชาอยู่เยี่ยงเทพ มาตายเยี่ยงมนุษย์ธรรมดา
อืม อืมเพราะ
แต่ ผมแทรกเสริมอะไรนิดนึง
แต่อะไรครับ
พี่รู้ไหมว่าเป็นพรานป่าที่ยิงพระกฤษณะ
ว่ามา
ตอนแรกมันมาขอโทษนะว่านั้นเป็นพระกฤษณะอะไรอ่ะ จริงๆแล้วคนนี้อดีตชาติคือพาลีที่ถูกพระรามยิงตายกลับชาติมาเกิด
อ้าวเหรอ
พาลีที่เป็นพี่ของสุขีบอ่ะ
เออเออ
ที่เป็นลิงที่สุขีบที่ถูกพระนารายณ์ยิงตายอ่ะ
อืมอืม
สุขีบก็เลยมาสวามิภักดิ์พระนารายณ์เอ้ยพระราม นั่นแหละกลับชาติมาเกิดเป็นพรานป่าคนนี้มาฆ่าพระกฤษณะ
อ๋อ ก็คือถือว่าเป็นโอกาสที่ได้แก้แค้นอีกทีด้วยธนูเหมือนเดิมแต่เป็นอีกแค่ร่างอวตารอีกร่างหนึ่ง
อ่าเหมือน ใช่ประมาณนั้น
อืม
อืม
โลกมันกลมเนาะ
ใช่